สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม เมื่อวานนี้ Genshin Impact Official ได้ประกาศตู้ตัวละครประจำ patch สามจุดหนึ่ง ในครึ่งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในครึ่งหลังนี้จะเป็นการ rerun ของ Venti พร้อมกับตัวละครใหม่อย่าง Cyno นะครับ ส่วนตู้อาวุธนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Scarlet Sand แล้วก็ Elegy for the End นั่นเอง แล้วตู้ตัวละครกับตู้อาวุธในรอบนี้มันจะดีและคุ้มค่าเพียงใด เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาลองคุยในหนึ่งประเด็นนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ ในส่วนของตัวละคร ห้า ดาว Venti แล้วก็ Cyno ผมมีรีวิวละเอียดในคลิป สามจุดหนึ่ง นี้เปิดใครดีนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อหาซ้ำซ้อนกัน ผมขอให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูคลิปนั้นละกันนะ ลิงก์จะอยู่ที่เครื่องหมายรูปตัว ไอ บนด้านขวาจอเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสที่ตัวละครสี่ดาวเพิ่มเติมกัน ตัวแรกคือ Candace เธอคนนี้เป็นตัวละคร buffer สาย buff การโจมตีปกติคล้ายๆกับตัวของยุนจินนะครับ แต่จุดต่างของ Candace จะอยู่ที่การเคลือบอาวุธระยะใกล้ของตัวละครในสนามให้กลายเป็นธาตุน้ำด้วยในตอนนี้ที่ยืนของ Candace นั้นหากเรามองกันโดยคร่าวๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ ในแง่ของการ buff normal attack damage นั้นตัวของ Candace ทำได้แย่กว่าตัวของยุนจิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยุนจินปลดกลุ่มดาวขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวของยุนจินนั้นก็จะเหนือกว่า Candace ในแง่ของการ buff normal attack damage ให้กับคนอื่นขึ้นไปอีกนะครับ และหากเรามาลองดูตัวละครที่ปัจจุบันเล่นคู่กับยุนจินได้ดีก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยทีเดียว มีแค่ตัวของโยอิมิยะและก็โนเอลเป็นหลักเท่านั้น ส่วนตัวละครอื่นๆที่ดูเหมือนเน้นการโจมตีปกติเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวของยูล่าใช่หรือว่าหนิงกวงเนี่ยตัวละครเหล่านี้มี component ของ damage มาจาก skill ultimate ด้วยทำให้พอถัวเฉลี่ยแล้วหากเราต้องการ buff ตัวละครเหล่านี้จริงๆ การใช้เบนเน็ตจะคุ้มค่ากว่ามากเลยครับ และการมาของอายาโตะนั้นก็เหมือนจะทำให้ยุนจินมีที่เล่นมากขึ้น แต่ทีม meta ของอายาโตะจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีที่ยืนให้กับยุนจินครับอายาโตะ Tracer คนทำ damage หลักก็จะเป็นตัวของเบโดแล้วก็ฟิตการใส่ตัวละครธาตุลมเข้ามาเพื่อแจก buff ให้กับทั้งทีมแล้วก็ลดต้านทานธาตุไฟฟ้ากับน้ำเนี่ยก็จะดูคุ้มกว่ามากๆเลยครับอายาโตะ National ก็เช่นเดียวกัน damage หลักของเราคือตัวของเซงหลิง ซึ่งการใช้ buff ในส่วนของเบนเนตคู่กับตัวละครธาตุลมจะดีกว่ายุนจินพอสมควรเลยละหรือตัวของแอร์โตซุปเราก็ต้องการการแปะธาตุไฟจากตัวของเบนเนตพร้อมกับการดูดซับธาตุของตัวละครธาตุลมทำให้เกิด chain reaction ในทีมนี้ ก็จะไม่มีที่ว่างเหลือให้กับยุนจินเช่นเดียวกันครับจะเห็นได้ว่าแม้มีตัวละครที่ดูเน้นการโจมตีปกติเข้ามาในเกม แต่สุดท้ายแล้วยุนจินก็ไม่ได้มีที่เล่นเพิ่มขึ้นครับ นั่นหมายความว่าแคนเดสที่ outperform หรือว่าแย่กว่ายุนจินก็ยิ่งไม่มีที่เล่นเข้าไปอีกนั่นเอง ส่วนในแง่ของการ infuse อาวุธให้เป็นธาตุต่างๆนั้น ในปัจจุบันเราก็มีตัวอย่างให้ดูกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวของเบเนตซีหกแล้วก็ชงยุน ซึ่งเราไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นกันสักเท่าไหร่จริงไหมครับ ทางนี้เนื่องจากการแปะธาตุผ่านการเคลือบอาวุธเป็นธาตุต่างๆเนี่ยมักจะติดปัญหาเรื่อง internal cooldown ครับ หรือคือเรามักจะแปะธาตุได้ไม่ทันใช้ การใส่ตัวละคร enable ธาตุเข้ามาในทีมเลยเนี่ยมักจะดูดีกว่าทั้งนั้นเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น หากเราจะใช้ตัวละคร Candace มาเคลือบอาวุธให้กับ main carry ของเราในการแปะธาตุน้ำสู้ใส่ซิงชิวหรือว่าเย่หลานเข้ามาในทีมเลยเนี่ยดูมีแนวโน้มที่ดีกว่าเยอะเลยครับ อย่างไรก็ดีการเคลือบธาตุของ Candace อาจจะพอมีที่เล่นอยู่บ้าง ในกรณีที่เราเอามาเล่นคู่กับซิงชิวแล้วเอาตัวของซิงชิวเป็นคน take field ครับ เพราะซิงชิวโดยปกติแล้วเราก็ build damage ธาตุน้ำกันอยู่แล้ว การที่การโจมตีปกติถูกเคลือบเป็นธาตุน้ำหากเราเอาตัวละครอย่างซิงชิวมา take field ตัวละครนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันครับ อีกทั้งซิงชิวก็จะได้ buff ต่างๆที่เพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนมายืนในสนามนั่นเอง โดยสรุปก็คือ Candace นั้นโดยภาพรวมเนี่ยหาที่เล่นได้ค่อนข้างน้อยมากๆ แต่มีบางประเด็นที่เราต้องลอง test กันก่อนครับว่ามันจะ work หรือไม่ work ยกตัวอย่างเช่นกรณี on field ซิงชิวเป็นต้น ซึ่งหากถ้าเราลอง test แล้วมันไม่ work ขึ้นมาเนี่ยตัวของ Candace ก็จะกลายเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่เลยครับ ต่อมาคือชิโนบุ เธอคนนี้เนี่ยหลักๆ แล้วมีประโยชน์แค่ในเรื่องของการ heal ถือเซต Tenacity ให้กับเพื่อน แล้วก็การแปะไฟฟ้าเล็กน้อยเท่านั้นครับ ในแง่ของการ heal นั้นชิโนบุเนี่ยถือว่าทำได้ดีประมาณนึงเลย เพียงแค่ว่าไม่มี skill heal หมู่ที่สามารถช่วยในยามวิกฤตได้เท่านั้น แต่ในเรื่องของการ heal นั้นผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะพอใจไม่เท่ากันครับ ยกตัวอย่างเช่นส่วนตัวผมนั้นไม่ต้องการเลย ในการผ่าน content เกมในแต่ละรอบผมสนุกกับการ chain ซี ซี ใส่ monster พร้อมกับหลบท่าต่างๆของ monster มากกว่าครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นั้นเราอาจจะต้องใช้ตัว heal เยอะประมาณนึง เพราะเรายังไม่ค่อยคุ้นชินกับการเล่นเกมนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการ heal เนี่ยผมคงไม่ comment อะไรมากนะ ส่วนเรื่องอื่นที่นอกจากการ heal ชิโนบุก็มีความสามารถในการแปะไฟฟ้าแบบน้อยๆ เป็นระยะระยะด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันในเชิงของ meta เราได้ใช้ประโยชน์ข้อนี้กันอยู่ สอง ทีมนั่นเอง ทีมแรกคือทีมของยูล่าที่ต้องการธาตุไฟฟ้าในการทำ superconduct เท่านั้น แต่ตัวของยูล่านั้นอยากได้หัว monster เป็นธาตุน้ำแข็งครับ เพื่อเอา buff crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากสันพ้องธาตุน้ำแข็งนั่นเอง การที่ชิโนบุนั้นสามารถแปะไฟฟ้าได้ไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยเลยค่อนข้างตอบโจทย์ในทีมของยูล่าครับหรืออีกหนึ่งทีมที่ทุกคนอาจจะมองว่าเป็นทีมที่ทำให้ชิโนบุเก่งขึ้นมากๆ นั่นก็คือทีม Hyperbloom ใช่ไหมครับ จากการมาของตัวละครธาตุไม้นั่นเอง แต่หากเราลองมาวิเคราะห์ดูดีๆแล้วเนี่ยการที่ชิโนบุเล่นได้ในทีมนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาสามารถแปะไฟฟ้าได้เป็นระยะระยะ แล้วก็เล่น อี เอ็ม ล้วนได้เท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วตัวละครอื่นๆหลายๆตัวเนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันครับ ในแง่ของตัวละครไฟฟ้าเหมือนกับชิโนบุเรามีตัวละครอย่างไรเดน ยาเอะแล้วก็ฟิตที่สามารถเล่นในรูปแบบเดียวกันได้ และจริงๆแล้วหากเราคิดให้แหวกแนวหน่อยเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวละครธาตุลมมาเล่นในทีม Hyperbloom ได้ดีเช่นเดียวกันครับ เพราะตัวละครธาตุลมนั้นสามารถ absorb ธาตุไฟฟ้าในการ trigger Hyperbloom ได้เช่นเดียวกันนะครับ และดีมากๆเสียด้วยซ้ำไป ทั้งนี้เนื่องจากตัวละครธาตุลมเรานิยม build อี เอ็ม ล้วนกันอยู่แล้ว อีกทั้งตัวละครธาตุลมยังสามารถแจก debuff ลดต้านทานธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทำให้ damage ส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยแรงยิ่งขึ้นครับ รวมถึงตัวละครธาตุลมยังสามารถใช้ประโยชน์จากการ build อี เอ็ม ล้วนได้เพิ่มเติมจากการทำ slow ธาตุอีกด้วย ในจุดนี้ทำให้จริงๆแล้วการใช้ตัวละครธาตุลมมา trigger ในส่วนของการทำ Hyper Bloom อาจจะดูดีกว่าการใช้ตัวละครไฟฟ้าซะอีกนะครับ ดังนั้นชิโนบุในปัจจุบันก็คงโอเคในแง่ของการ heal แล้วก็เป็น bot แจก Tenacity เท่านั้น แค่มีทีมธาตุไม้เพิ่มเข้ามาให้เราได้เล่นเพิ่มเติมกันอีกทีมนึง แต่ตัวละครอื่นๆนั้นก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะดีกว่าชิโนบุในหลายๆกรณีเลยด้วยซ้ำแต่นั้นในแง่ของความคุ้มค่านั้นตัวละครตัวนี้ก็จัดว่าน้อยพอสมควรเลยครับ ตัวละครสุดท้ายคือซายู เธอคนนี้เนี่ยเป็นตัวละคร healer ธาตุลม ความได้เปรียบของซายูจะอยู่ที่การเป็นตัวละครธาตุลมนี่แหละครับ เพราะเซตสีลมเป็นเซตที่ช่วย support ในแง่ของทีม ดี พี เอส ได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว จากการลดต้านทานธาตุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนในแง่ของการ heal นั้น เธอคนนี้มีปัญหาเรื่องพลังงานประมาณหนึ่งเลยครับ ซายูจะสามารถ heal เพื่อนร่วมทีมได้จาก skill ultimate อีกทั้ง damage หลักๆของซายูก็จะมาจาก skill ultimate อีกด้วยนะครับ แต่ค่า cost ในการกดไม้ตายของซายูสูงถึง แปดสิบ หน่วย โดยไม่มี passive talent หรือว่ากลุ่มดาวใดๆที่ช่วยในเรื่องของพลังงานไม้ตายเลยนะครับ ดังนั้นในหลาย ๆ กรณีหากเราต้องการใช้ตัวละครธาตุลมที่สามารถ heal ได้จริง ๆ เนี่ย การใช้จีนจะค่อนข้างตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็บริหารพลังงานได้ง่ายกว่ามากๆเลยครับ อีกทั้งจีนเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากการหลุด rate อีกด้วย ความจำเป็นในการเล่นซายูก็จะน้อยลงไปอีกครับ แต่ถึงแม้ว่าในแง่ของ combat นั้นซายูอาจจะดูไม่ค่อยดี แต่ซายูนั้นก็ติดระดับต้นๆของตัวละครที่สำรวจ map ได้ง่ายนะครับ มีเก็บไว้สักตัวนึงเอามากลิ้งสำรวจ map ก็ดีเหมือนกันนะ ตู้กาชาตัวละครในรอบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่พอสมควรเลยนะครับ ทั้งแคนเดส ชิโนบุ แล้วก็ซายูต่างมีตัวละครที่ดีกว่าแทบทั้งนั้น อีกทั้งแคนเดสแล้วก็ชิโนบุเนี่ยก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่กลุ่มดาวศูนย์ส่วนซายูนั้นเราอาจจะต้องการกลุ่มดาวหนึ่งเพื่อทำให้ตัวของซายูนั้นสามารถทำ damage ได้พร้อมๆกับการ heal ครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มดาวต้นๆของน้องเท่านั้นเองทำให้สำหรับบางคนที่ต้องการจะเปิดตัวละครสี่ดาว เพื่อเก็บการันตีให้กับตัวละคร ห้า ดาวในอนาคต ตู้นี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ครับ ผมคงแนะนำให้เปิดตู้กาชานี้ในกรณีของคนที่อยากได้ cyno หรือว่า venti อยู่แล้วเท่านั้นนะครับ แต่ตู้อาวุธนี้เนี่ยตรงข้ามกันเลยครับ จัดว่าน่าสนใจเลยทีเดียว Scarlet Sands นั้นเป็นอาวุธที่เหมาะกับ cyno มากๆ เนื่องจากแจกค่า Critical Value ที่สูงทำให้เหมาะในการเล่น Aggravate ครับ รวมถึง perk ของอาวุธยังมีการเปลี่ยนค่า อี เอ็ม ไปเป็น Flat เอ ที เค เพิ่มเติมด้วยทำให้ cyno ที่ต้องแบ่ง status บางส่วนไปทำ อี เอ็ม สำหรับการเล่น Aggravate เนี่ยยังคงมี เอ ที เค ในระดับที่โอเคครับ และในกรณีที่เราเบื่อ cyno แล้วอยากจะโยกหอกนี้ไปให้คนอื่นใช้งาน ตัวของเซงหลิงหรือว่าโรซาเลียสาย melt เนี่ยก็ใช้งานได้ดีประมาณนึงนะ ถึงอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับโฮมาแต่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จะเปิด cyno อยู่แล้วนะครับ ส่วน Elegy for the End ก็ถือว่าเป็นธนู support ที่ดีเลยทีเดียว แจกได้ทั้งค่า เอ ที เค แล้วก็ในส่วนของ Elemental Mastery ให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ไม่ได้สามารถใช้งานได้แค่ venti เท่านั้นนะครับดิโอนาเย่หลาน ซาร่าหรือว่าการยูเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งสิ้นเลย ดังนั้นอาวุธ ห้า ดาวในรอบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอาวุธ สี่ ดาวนั้นก็เรียกได้ว่าดีไม่ต่างกันเลย อาวุธตระกูลเฟลเนสนั้นเป็นอาวุธตระกูลหนึ่งที่ดีที่สุดในเกม ที่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาพลังงานไม้ตายกับเพื่อนๆได้ทำให้เราสามารถเพิ่ม status เอ ที เค หรือว่าค่า cri ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากขึ้นนั่นเองครับ Lion Roar ก็เป็นดาบเล่มหนึ่งที่ตัวละครหลายๆตัวสามารถใช้งานได้ ทั้งตัวของซิงชิวอายาโตะหรือว่าเคอร์ฉิงใช้งานได้ดีเลยทีเดียว สมุด Sacrificial นั้นก็มีตัวละครสุด meta อย่างตัวของซูโครสที่สามารถใช้งานได้ ถึงอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับการถือสมุด สาม ดาวอย่างตัวของ Thrilling Tale of Dragon Slayer แต่ก็เป็นสื่อเวททางเลือกอันนึงที่ดีสำหรับซูโครสในสถานการณ์ที่เราต้องการการรวบที่มากขึ้นนะครับ ส่วนดาบใหญ่เล่มใหม่อย่างตัวของ Aquamarine ในปัจจุบันนี้ยังคงมีคนที่ใช้ได้น้อยอยู่นะ ซายูหรือว่าชงยุนสาย melt เนี่ยก็พอจะใช้งานได้บ้างครับ แต่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันอาจจะมีตัวละครที่ใช้งานไม่ได้มาก แต่ดาบเล่มนี้ก็ดูจะมีคนใช้งานได้มากขึ้นในอนาคตนะครับ ด้วยความสามารถของดาบที่เป็นในเชิง support ที่สามารถช่วยในการแจกค่า เอ ที เค กับเพื่อนร่วมทีมตามค่า Elemental Mastery ของตัวเอง และหากเราลองดูดีไซน์ของทีมธาตุไม้ในปัจจุบัน หลาย ๆ ตัวก็มักจะเล่นกับ อี เอ็ม พอสมควรเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นก็มีสิทธิ์สูงเลยทีเดียวที่ตัวละครใหม่ ๆ นั้นจะได้ใช้ดาบนี้กันเยอะขึ้นสำหรับใครที่จะเปิดอาวุธ ห้า ดาวในตู้นี้ไว้อยู่แล้วเนี่ย การมีดาบเล่มนี้ติดไว้ใน ไอ ดี ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะครับ และนั่นคือทั้งหมดของตู้กาชาใน patch สามจุดหนึ่ง ครึ่งแรกนี้นะครับ ตู้ตัวละครอาจจะดูไม่ค่อยน่าเปิดสักนิดหน่อย แต่ตู้อาวุธเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ ยังไงก็คิดกันให้ดี แล้วก็บริหารการใช้ Primogem กันอย่างคุ้มค่านะครับ และอย่าลืมว่า meta นั้นไม่ใช่ทุกสิ่งของเกมนี้ ถ้าเรารักแล้วก็อวยตัวละครตัวไหนเนี่ย หากเราจัดทีมให้ดีตรงตามเงื่อนไข ตัวละครทุกตัวก็พร้อมจะแบกเราผ่านทุกคอนเทนต์ได้นั่นแหละครับ ดังนั้นรักใครอวยใครก็เปิดมาได้เลย สิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเพียงแค่ข้อมูลประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม Over Top Up ด้วยนะ ร้านเนี่ยรับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คเนี่ยลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากในเกมกันเลยทีเดียวนะ แถมยังมีบริการเติมเงินแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับ ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ